สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขาเสียใจมั้ยที่ไม่มีคุณ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ให้ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ เขา เขาเสียใจมั้ยที่ไม่มีคุณ ไม่มีคุณนะคะ เขาเสียใจไหม มาดูจิตใจเขาค่ะ เขาเสียใจมั้ยที่ไม่มีคุณแล้ว เขาเสียใจไหม เขาเสียใจไหม แรกพบ ศพหน้า เขายังรอที่จะพบคุณนะคะ ยังรออยากพบ ต้องการพบเจอคุณ ยังมีคุณอยู่นะคะ เนี่ยรอเวลาที่จะได้เจอคุณ พบคุณ ทนุถนอม รอเวลา เขาเสียใจมั้ยที่ไม่มีคุณ ก็ยังมีคุณอยู่ สร้าง ปลูกสร้าง มีคุณ ไปด้วยกัน สร้างครอบครัว สร้าง สร้างชีวิต สร้างปลูกต้นรัก ใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยนะคะ รอพบ แรกพบ รอเวลาที่จะได้พบ เขาเสียใจมั้ยที่ไม่มีคุณ ครั้งเดียวไม่พอนี่ค่ะ เขาอยากรักคุณแล้ว รักแล้ว รักอีก ไม่พอ เขายังรักคุณ มีคุณอยู่ เขาเสียใจมั้ยที่ไม่มีคุณ แฟนคลับก็ยังเหมือนมีคุณอยู่นะคะ คุณก็ยังเป็นแฟนคลับ ยังอยู่ในใจเขา เขายังห่วงใย ยังดูคุณอยู่ คุณจะทุกข์จะสุขจะผิดหวังเสียใจดีใจนะคะ เขารอ เขาดูให้กำลังใจเป็นเหมือนแฟนคลับ โดยไม่หวังผลตอบแทน เขาเสียใจไหมที่ไม่มีคุณ จากลา ก็ไม่มีกัน ก็ ก็จาก การจากกันลา ลาแล้วก็อยากรอพบหน้าอีกนะคะ จากไปก็อยากพบนะ รอวันเวลาที่จะได้เจอได้เกิดใหม่ รอพบหน้า มีความสุขที่จะได้เจอคุณ แต่ก็จากกัน แต่ก็ยังอยากเจอ รอที่จะเจออีก ครั้งเดียวไม่พอ เขารัก รักคุณ เขาก็ยังมีคุณอยู่นะคะ เขาก็ดูคุณอยู่นะ เป็นแฟนคลับ ยังมีคุณ รอเวลาที่จะได้เจอ ได้พบศพหน้า เขาเสียใจไหม ที่ไม่มีคุณ ของรัก คุณก็เป็นของรัก ของหวง ของรักของเขา มีคุณอยู่นะคะ เขาเสียใจไหมที่ไม่มีคุณ ใกล้หมดเวลาก็ดูเศร้านะคะ เสียใจ เนี่ยดูเศร้าอยู่ในความมืด รอเวลาที่จะหมด ที่จะมีคุณ ที่จะได้เจอกันเนี่ยค่ะ เหมือนรอ ใกล้หมด ใกล้หมดเวลา หมดความทุกข์ความเศร้า มืดมิดแล้วก็รอสว่าง นะคะ ยังเศร้าๆมืดๆ รอแสงสว่าง เขาเสียใจไหมที่ไม่มีคุณ เหมือน คิดถึง เขาก็คิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาก็เสียใจใบเนี้ย แต่เขาก็หวังว่าจะมีคุณ จะได้เจอคุณ คุณเป็นของรักของห่วงเขา ใกล้หมดเวลา ที่จะมีนะ จะได้มาเจอคุณ คิดถึงแต่ คิดถึงแต่คุณนะคะ เขาคิดถึง ทำอะไรคิดถึง ครั้งเดียวไม่พอ คิดถึงอยู่ตลอดเวลา เขาเสียใจไหมที่ไม่มีคุณ ก็อยากเริ่มใหม่ จบแล้วก็เริ่มใหม่ อยากเริ่มใหม่กับคุณ คุณยังเป็นแฟนคลับของเขา เขาตามดู ตามห่วง เอาใจช่วยคุณนะคะ ดู ดูเหมือนเป็นแฟนคลับ คอยห่วงใย คอยดูคุณอยู่ รักไม่ได้ เพราะรักไม่ได้ แล้วก็จบกันไป ก็รักไม่ได้ เขาเสียใจไหมที่ไม่มีคุณ เขาก็ดูเศร้าๆ เพราะรัก รักไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ จากกันแล้ว ก็อยากเริ่มใหม่ ยังมีคุณอยู่ คิดถึงแต่คุณ ก็ยังเป็นแฟนคลับ แต่เขาก็ดูเศร้า พอใบนี้เขาก็ดูเศร้า ดูในความมืด หันหลังให้กัน ยัง ก็ยังมีคุณอยู่ ที่จะเริ่มต้นใหม่ ที่จะปลูกต้นรัก สร้าง ต้นรัก สร้างครอบครัว สร้างชีวิตไปด้วยกัน เขาก็ยังมีคุณอยู่นะคะ แต่เขาคิดว่าเขาเนี่ย เขาจะ รอพบคุณใหม่ เจอกันอีก เหมือนจากกันแล้วก็ต้องเนี่ย ต้องเจอกันใหม่ แต่ก็ยังรักไม่ได้ เขาเสียใจมั้ยที่ไม่มีคุณ ดูเศร้าๆนะคะ แต่ดูเหมือนเขาก็มีคุณอยู่นะคะ เนี่ย รักแล้วรักอีก ครั้งเดียวไม่พอ รักคิดถึงแต่คุณ ยังเป็นแฟนคลับ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ แต่คุณก็ยังเป็นของรักของห่วงเขา เหมือนมีไพ่กัดยังอยากเริ่มใหม่ อยากพบหน้า แต่ก็ยังเหมือนรักไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ มันจากลาแล้ว แล้วก็ยังมีคุณ ยังเป็นแฟนคลับของคุณอยู่ อิ่มที่อบอุ่น ก็ยังมีความอบอุ่น คิดถึงคุณนะคะ มีคุณอยู่ ห่วงใยกัน ที่เดิมแต่ไม่เหมือนเดิม ก็เศร้านะคะ นะดูเศร้า ที่ที่ไปที่เดิมๆ แล้วก็ไม่เหมือนเดิม ไม่มีคุณอยู่ เขาก็เศร้า รับขวัญ ก็อยากกลับมานะคะ เหมือนไพ่ของการรับขวัญ การเริ่มกัน แต่ก็ยังรักไม่ได้ คุณมีเสน่ห์ เขาอยากมาง้อ ง้องอน งอนง้อ แต่ก็ยัง ไม่ได้ เพราะจากกัน ห่างกัน ไกลกัน ยังมีปัญหาขวางกั้น ยังทำอะไรไม่ได้ ใบต่อมาก็ยังหยุดอยู่นะคะ เลือกแล้ว เขาเสียใจมั้ยที่ไม่มีคุณ ก็เสียใจนะคะ แต่เขายังมีคุณอยู่ เขาก็มีความสุขคิดถึงแต่คุณ แต่เขาก็มีความสุขแล้วก็เสียใจ แต่คุณยังอยู่ในใจเขา อยู่กับเขา ยังเป็นแฟนคลับนะคะ คิดถึงแต่ คิดถึงแต่คุณ คิดถึงแต่เธอ ครั้งเดียวไม่พอ คิดถึงแล้ว คิดถึงอีกนะคะ แต่ยังทำอะไรไม่ได้ เพราะรักไม่ได้ เป็น ยังเป็นไปไม่ได้ ห่างกัน ไกลกัน เขาเสียใจมั้ยที่ไม่มีคุณ ก็ดูเศร้าๆ แต่เขาก็มีความหวังว่าจะมีคุณ แล้วจะเริ่มต้นใหม่ จะรักกันได้ จะมีคุณได้นะคะ ยังมีความอบอุ่น อิ่มอบอุ่น ยังห่วงใย ยังอุ่นใจ ยังมีคุณอยู่ ถึงจะดูเศร้าๆเนี่ยค่ะ ที่เดิมและไม่เหมือนเดิม ก็ยังว่าจะมีคุณ แต่ยังรักไม่ได้ แต่ก็ยังคิดว่าจะมีคุณได้เนี่ยค่ะ เหมือน รอพบศพหน้าแล้วก็มาเจอคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ